หน่วยการเรียนรู้ที่ 8 สมดุลกายจิต ชีวิตมีสุข สุขภาพกายและสุขภาพจิตมีความสัมพันธ์กัน สุขภาพกายที่ดีจะส่งผลดีต่อสุขภาพจิต ในทำนองเดียวกันหากสุขภาพกายไม่ดี ก็ส่งผลเสียต่อสุขภาพจิตเช่นเดียวกัน เพราะสุขภาพในทุกมิติมีความสัมพันธ์กัน การปฏิบัติตนเพื่อสร้างเสริมสุขภาพกายและจิตให้สมบูรณ์ ส่งผลให้เกิดความสมดุลของสุขภาพกายและจิตในการดำเนินชีวิต ความสมดุลของสุขภาพกายและสุขภาพจิต สุขภาพกายคือสภาวะของร่างกายที่มีความสมบูรณ์แข็งแรง สุขภาพจิต คือสภาวะความสมบูรณ์ของจิตใจ ความสมดุลของสุขภาพกายและสุขภาพจิต คือสภาวะที่ร่างกายและจิตมีความปกติในด้านความสัมพันธ์ระหว่างกัน ดังที่ว่า A sound mind is in a sound body หมายความว่า จิตใจที่แจ่มใสย่อมอยู่ในร่างกายที่สมบูรณ์ ลักษณะของผู้มีสุขภาพกายดี 1. เจริญเติบโตสมวัย น้ำหนักส่วนสูงตามเกณฑ์ 2. กล้ามเนื้อส่วนต่างๆแข็งแรง 3. มีความอดทนของระบบหัวใจและไหลเวียนเลือดดี 4. มีความอ่อนตัวที่ดี 5. มีความคล่องแคล่วว่องไวในการเคลื่อนไหว 6. กินอาหารได้ปกติ 7. พักผ่อนนอนหลับตามปกติ 8. มีภูมิต้านทานโรคดี 9. มีร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง ลักษณะของผู้มีสุขภาพจิตดี 1. มีความพอใจในตนเอง 2. มีความรักในตัวผู้อื่น 3. สามารถยอมรับและเผชิญกับปัญหาต่างๆได้ 4. มีความเชื่อมั่นในตนเอง 5. มีความรับผิดชอบ 6. มีลักษณะนิสัยที่ยืดหยุ่น 7. มีความอดทนและกล้ายืนยันในสิ่งที่ถูกต้อง 8. มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี 9. ยอมรับความแตกต่างระหว่างบุคคลได้ดี ลักษณะของผู้มีปัญหาสุขภาพจิต 1. มีอาการซึมเศร้า เบื่อ ไม่อยากทำอะไร 2. เก็บตัวไม่พบปะผู้คน 3. รู้สึกโดดเดี่ยว 4. มีความเครียดไม่สบายใจ 5. นอนหลับยาก 6. เบื่ออาหารหรือกินมากเกินไป 7. ผิดหวังในตนเอง 8. ไม่มีสมาธิ 9. ทำอะไรช้าลงหรือกระสับกระส่าย 10. คิดทำร้ายตนเอง วิธีการสร้างสมดุลของสุขภาพกายและสุขภาพจิต 1. หมั่นออกกำลังกายอย่างน้อยวันละ 30 นาที 2. กินอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย ให้หลากหลายและครบ 5 หมู่ 3. พักผ่อนให้เพียงพอ 4. เสริมสร้างจิตใจให้แข็งแรง ด้วยการฝึกทักษะดูแลจิตใจ มีวิธีรับมือกับความเครียด 5. คอยสังเกตดูแลเอาใจใส่ตนเองทั้งร่างกายและจิตใจ นักเรียนมีวิธีการปฏิบัติตนอย่างไรให้สุขภาพกายและสุขภาพจิตมีความสมดุลกัน ความรู้สู่สรุป เมื่อสุขภาพด้านใดด้านหนึ่งบกพร่องไป ก็จะส่งผลกระทบต่ออีกด้าน นักเรียนจึงควรหมั่นเอาใจใส่และปฏิบัติตนในการดูแลสุขภาพทุกด้านอย่างเหมาะสม เพื่อให้สามารถดำรงชีวิตได้อย่างสมดุล